ทุกคนครับอัปเดตใหม่นะครับ photo mode ตัวนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันนี้นะครับวันพุธนี้เลยนะครับที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี่เลยนะครับสามารถเอาคนออกมานอกรถได้แล้วก็สามารถปรับแต่งพวกภูมิอากาศอะไรต่างๆได้นะครับผมตามที่ผมอธิบายไปในช่องนะตอนนี้เขียนว่าชุมชนนะในช่องชุมชนนะครับลองไปนั่งอ่านดูก็ได้ว่ามันปรับอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายทุกอย่างนะครับกับอัปเดตใหม่นี้นะครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือตามที่ผมบอกไปในช่องนะครับผมก็นี่เลยนะครับมันสามารถปรับเวลาได้นะครับผมปรับเวลาได้เนาะเช้ามืดกลางวันเที่ยงสายกลางคืนเย็นนี้ฮะสภาพอากาศก็ปรับได้นะครับเดี๋ยวในเกมจะทำให้ดูว่าทำยังไงเนาะมุมล้อนะครับผมเปิด guideline นะครับเปิดปิดตาอัตราส่วนนะครับตำแหน่งตัวละครสามารถเอาไว้หน้ารถหลังรถได้นะครับย้ายได้เนาะมีท่าเต้นด้วยท่าดีใจนะครับแบบใครมีท่าถ่ายรูปท่าอะไรสวยๆก็เอามาใช้ได้นะครับผม Photo Preset ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมแบบเราปรับอะไรไว้เสร็จแล้วอะเราปรับเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราปรับเสร็จปุ๊บเราสามารถกด save ได้นะครับผมแล้วก็พวกPortrait Mode นะครับสามารถเลือก guideline ว่าจะตั้งเป็นแบบถ่ายแนวตรงแนวข้างแนวเฉียงแนวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับเราไม่ต้องไปแบบไปหมุนคออะไรไม่ต้องเอียงคอให้มันยากเหมือนของรอบที่แล้วนะครับผมโอเคเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมทำสรุปไปแล้วนะครับก็สรุปจากแอดมินเดียวนะครับผมอันนี้ก็มาจากในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะก็ตรงนี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับมีอะไรบ้างเนาะเขาชื่อว่า Explore the Horizon นะครับผม patch นี้แก้อะไรบ้างนะครับผมมี Xbox One นะครับ Xbox Series PC นะครับผมแล้วก็ Steam นะครับ ซื้อใน Steam อันนี้ซื้อใน Microsoft นะครับผมแล้วก็อันนี้เล่นใน Xbox นะครับบั๊กเกมนะครับที่แก้เนาะก็กรณีนะครับเปิดปิด เนี่ยตัว Launch Control เนี่ยเวลาเราเปิดใช่ไหมเราออกจากเกมปุ๊บเราอยากปิดมันอะเราปิดไปแล้วอะเราออกจากเกมเข้ามาใหม่มันก็ยังเปิดให้เราอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่หายเขาก็ทำการแก้แล้วนะครับผม Launch Control นะครับตัว LC นะครับที่เพิ่งเอาเข้ามาใหม่ แก้ไขตำแหน่งล้อ reset นะครับเวลาเรา drift เราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราอยากให้ล้อมันเลี้ยวอ่ะคือปกติแล้วมันต้องเข้า solo mode อันนี้เหมือนจะแก้ใหม่แล้วนะครับสามารถหักล้อได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องไป ตัวโหมด โซโล่นะครับเวลาเลี้ยวเวลาถ่ายรูปนะ ก็ PC นะครับแก้ cursor หายนะครับ cursor คือไอ้นี่ครับคือไอ้เมาส์เนี่ยฮะเมาส์ที่หมุนหมุนหมุนอยู่เนี่ยที่ผมกำลังเลื่อนๆอยู่เนี่ยมันหายไปเวลาเล่นเกมนะครับอยู่ในเกมแล้วมันหายเนาะก็แก้นะครับแล้วก็แก้อาการนะครับจอยสั่นหลังจากหลุดจากห้องออนไลน์นะครับผม ปรับปรุงบูตนะครับเข้าเกมแพลตฟอร์มให้เร็วขึ้นเวลาเข้าเกมเนี่ยมันจะแบบเข้าเกมเร็วขึ้นอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะแบบไม่ต้องโหลดนานอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าภาค5โหลดโคตรนานนะครับสำหรับผมนะเวลาเข้า map เนาะ ก็ใครลงใน SSD ก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครลงใน Hard Disk ก็อาจจะโหลดนานนิดนึงนะฮะ แก้ไขประสิทธิภาพต่างๆเพิ่มเติมนะครับตามที่เกมแก้ได้นะแล้วก็รถนะครับจะแก้ไขตัวลายด้านข้างเวลาแบบ ลายมันหายอะ STO นะครับ เวลาแต่งใส่ลายแล้วลายมันหายเวลาเราใส่ของแต่งชุดแต่ง Red Splitter นะครับผมแก้ล้อหน้ารถนะครับ ตัว Zerono นะฮะตัวนี้ ที่สีไม่ตรงนะครับแบบสีมันเพี้ยนนะ แล้วก็แก้ห้องเครื่องนะครับของคันเดิมเลยคันเมื่อกี้เลยคันที่มันสีไม่ตรงเนี่ยฮะแล้วก็ แก้ไขนะครับ Mercedes-Benz นะครับที่ไม่สามารถใส่ยางสูงได้คือมาจากอัปเดตที่แล้วนะยางสูงนะครับยางสูง Event Lab นะครับแก้เวลาเกมมันหลุดเนี่ยแบบเราเข้าไปเล่น Event Lab แล้วเกมมันหลุดนะครับผมเราสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับเรากดแก้ไขปุ๊บเกมหลุดเลยนะครับ Event Lab Multiplayer นะครับก็คือแก้สภาพอากาศในโหมดห้องออนไลน์นะครับเวลาแข่ง Multiplayer นะครับ ให้มันดีขึ้นเนาะกรณีนะครับเข้าโหมดทีมนะครับส่งธงเนี่ย มีผู้เล่นออกจาก session นะครับผมมันทำให้แต้มมันเหลือศูนย์เลยอันนี้เขาแก้ไขใหม่นะครับผมแก้ไข scoreboard นะครับ Survival Mode นะครับแทนที่จะเป็นการย่อลงนะครับ แล้วก็แก้ไขกรณีเมื่อเล่น Horizon Tour จบแล้วนะครับผู้เล่นไม่เข้าตี้ convoy นะครับผม เล่นจบแล้วมันไม่ไปต่อให้นั่นเองนะฮะแล้วก็แก้ไขนะครับ session ออนไลน์เมื่อมีคนเข้า convoy อันนี้สำคัญครับแบบว่าเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วทีนี้เวลาเราชวนเพื่อนเข้าตี้แล้วหากันไม่เจอสักทีอ่ะเหมือนว่ามันอยู่คนละเซิร์ฟกันนะครับทีนี้เขาแก้ให้แล้วนะเราสามารถเจอเพื่อนได้แล้วนะครับผมแล้วก็รถเข้ามาใหม่นะครับรถเข้ามาใหม่มาตัวนี้จะได้จากการทำ Quest Festival นะครับผมรถเข้ามาใหม่เลยนะครับมี Hammer EV นะครับผมแล้วก็ Formentor นะครับตัวนี้นะฮะ Formentor สักอย่างผมอ่านไม่ถูกนะแล้วก็ Tavascan นะครับผมคอนเซ็ปต์เนาะแล้วก็ Ford นะครับ F250 Transformer นะฮะ แล้วก็ Chevrolet K10 นะครับแล้วก็ F150 XLT นะครับ แล้วก็มีนะครับฟีเจอร์ใหม่ก็คือรายละเอียดถ่ายรูปนะครับภารกิจ Accolade ชุดใหม่แล้วก็ของแต่งนะครับจากสนาม Event Lab เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ Event Lab Showcase อันใหม่นะครับผม Space Titan นะอ่ะนี่คือชิ้นส่วนที่มันเอาเข้ามาใหม่นะครับสำหรับที่อัปเกรดใหม่เนาะก็รถที่มาสามารถใส่ได้ก็มีตามนี้เลยนะครับ เนี่ยของแต่งชิ้นที่มันเป็นแบบโครงข้างหลังนี้นะฮะ รถที่ใส่ได้มีพวกนี้เลย อันนี้คือในส่วนรถที่อัปเกรดเข้ามาใหม่นะครับผมที่จะเอาเข้ามาซีรีส์หน้าก็คือพฤหัสนี้นะฮะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับก็จะมีแบบฟีเจอร์ก็คือเอาโคนออกมาข้างนอกได้เดี๋ยวผมจะสอนใช้นะครับหลังจากอธิบายพวกนี้ไปแล้วนะครับนี่รถใหม่นะครับเนี่ยสามารถเปิดด้านข้างได้นะฮะนี่ก็รถใหม่นะครับได้จาก Quest Festival Playlist นะครับ นี่เลยรถใหม่นะครับอีก2คันนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในเกมมันอัปเดตอะไรเข้ามานะครับเกี่ยวกับโหมดถ่ายรูปนะครับน่าจะเป็นหลายๆอย่างที่ทุกคนรอคอยนะครับมาดูกันก่อนนะครับผมอันนี้คือโหมดถ่ายรูปนะครับผมจะพาใช้เนาะก็ไปสถานที่ที่เราต้องการจะถ่ายรูปเลยนะครับผมทีนี้ผม จะกด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมเลยง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะ reset ก่อนนะฮะผมจะ reset ก่อนโอเคผม reset to default แล้วอันนี้คือค่าเริ่มต้นโรงงานนะครับ ค่าเดิมๆที่เกมให้มาเลยนะฮะแบบนี้เลย อ่ะคนก็อยู่ในรถอะไรก็อยู่ในรถหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนนะครับผม page down page up อันนี้ page down นะครับ page down คือเอาลงนะครับ page up คือเลื่อนขึ้นนะครับสงสัยว่าอยู่ไหนก็คืออยู่ตรงใกล้ๆลูกศรนะครับผมแถวๆตัวเลขนะมันเขียนว่า page up page down นะอันนี้เอาขึ้นเอาลงเนาะ E เอียงนะครับเอียงซ้ายเอา E กับ Q E เอียงขวานะครับ Q เอียงซ้ายนะครับแบบนี้คือปกติเราจะถ่ายรูปแนวตรงนี้ใช่ไหมมันจะต้องเอียงคออย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาปรับมาใหม่แล้วเราไม่ต้องไปเอียงครับเรารอแค่ไปกลับรูปนะครับตอนถ่ายเสร็จแล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับโอเคเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้ปกตินะฮะเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอัปเดตอะไรใหม่นะครับแต่ว่าที่เป็นฟีเจอร์เข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้ครับ กด Y นี้นะฮะ เนี่ย Effect Mode นะครับทีนี้ฟีเจอร์ใหม่นะครับที่มันเอาเข้ามานะครับนี่เลย Time of the day นะครับสามารถเลื่อนดูได้นะครับแบบนี้นะครับ อ่ะอยู่ดีก็มืดเลย อยู่ดีก็สว่างอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย morning early afternoon อะไรอย่างเงี้ยลองเลื่อนๆดูนะครับเอาตามที่เราชอบนะ แบบนี้เลย อ่ะนี่กลางคืนนะครับหมดแล้วนะครับอันนี้คือเวลานะครับ time of the day ก็คือเวลานะครับ เวลาในเกมนะครับ แล้วก็สภาพอากาศนะครับอันนี้แจ่มใสเนาะ clearly เนาะ clear post rain นะครับอันนี้ก็คือแบบฝนใกล้จะตกนะครับ cloudy นะครับก็มีก้อนเมฆเยอะๆนะครับ cloudy แล้วก็มี post rain ด้วยก็แบบพื้นจะเปียกขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ overcast นะครับอันนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้แบบมีน้ำฝนมาด้วยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ heavy นะครับมีหมอกนะครับ อันนี้หมอกนี่โอเคผมจะลองใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกันเนาะแล้วก็นะครับ car light ก็คือไฟหน้ารถไฟท้ายรถนะครับเปิดปิด steering นะครับหักล้อได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยบังคับได้อันนี้ตรงนะ straight นี่คือตรงนะครับ left คือซ้าย right คือขวานะครับหักล้อแบบนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมหักซ้ายแล้วกันเนาะ driver คือคนขับครับ เปิดปิดคนขับปกตินะครับ drivatar นะครับหรือว่า character ตัวนี้สามารถเอาออกมาข้างนอกได้นะครับเอามายืนอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ได้เลย มายืนแอ๊กหน้ารถท้ายรถได้เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็อีโมจินะครับสามารถเปลี่ยนได้อันนี้คือมันจะมีตามที่เราปลดล็อกมานะครับ เนี่ยเราปลดล็อกมาได้ยังไงเราปลดล็อกอะไรมามันก็เอามาใช้ในนี้นะครับอีโมจิเนาะ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็นอีโมจิถ่ายรูปนะ โอเคนะครับอีโมจิถ่ายรูป แล้วก็ อันนี้ฝูงชนครับฝูงชนอันนี้ตรงนี้มันไม่มีฝูงชนหรอกฝูงชนก็จะมีพวกในเมืองนะครับเป็นรูปเป็นคนอะไรเงี้ยคนยืนอยู่ตามบ้านตามอะไรเงี้ยครับ creature นะครับเปิดปิดก็ได้อันนี้ผมไม่เห็นความต่างเลยนะ ไม่เห็นความต่างเลย guideline ครับอันนี้มาใหม่เลยฟีเจอร์เด็ดครับนี่ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผม เนี่ยเราทำอย่างนี้ได้อ่ะสมมุติผมปิดไปเนาะแล้วก็เดินอย่างนี้ครับ เราอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยอ่ะ portrait นะครับแล้วก็มี1:1นะครับ4:3นะครับผมอันนี้เป็นแบบ4 4K นะครับ21 นิ้วนะครับ แล้วก็มี guideline ให้ด้วยนะครับเราไม่ต้องไปแบบกังวล guideline ยากยุ่งยากนะครับสามารถอย่างนี้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เราสามารถเอาเป็นจุดตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นจุดตัดได้สำหรับใครที่แบบเป็นตากล้องแล้วอยากได้จุดตัดแบบ guideline แบบเป๊ะๆนะครับก็มี guideline ให้นะครับ focus grid นะครับ แล้วก็มีแบบ golden ratio นะครับอะไรอย่างเงี้ยนี่มีหมดครับ นี่ มีได้เลยนะฮะ สามเหลี่ยมทองคำมุมไหนมุมไหนทองคำบ้าง อ่ะได้หมดเลยนี่ครับมุมเล็งนี้เลยนะครับ สบายครับสบายแล้วก็น่าจะเหมาะกับสายชอบถ่ายรูปนะครับ อ่ะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองสักแชร์หนึ่งแล้วก็โหลดรูปมาให้ดูนะครับ โอเคตอนถ่ายเราก็กด enter นะครับมันก็จะถ่ายเราอยากได้ให้มันเป๊ะๆเลยนะครับกด continue ไปแล้วมันก็จะมีคำว่า save นะครับ อ่ะอันนี้ผมลองไปแล้วรอบนึงเนาะ ตั้งชื่อเป็น test 2แล้วกัน อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ test อีกทีหนึ่งอันนี้สำหรับผมนะที่ผมจะทดสอบเฉยๆนะครับทดสอบไปดูแล้วแต่เราอยากตั้งอะไรก็ตั้งนะครับ อ่ะมันก็จะแชร์ไปเนาะวิธีโหลดรูปเอามาใช้ยังไงนะครับโหลดรูปออกมาทำยังไงนะโหลดรูปก็คือเข้าไปในเว็บนี้นะครับ เว็บ Forza เนี่ยนะฮะ เนี่ย เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะเข้ามานะครับมาโหลดรูปนะครับก็คือแบบล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกด My Forza นะครับ อันบนขวานะกดเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลือก Horizon 5 นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมรูปมาแล้วอย่างนี้เลยนะครับรูปมาแล้ว รูปมาแล้วรูปมาแล้วนะครับแล้วก็อันนี้กันนึงนะที่ถ่ายเป็นแบบลายตรงมานะครับที่ถ่ายมาเป็นแบบ ไอ้นี่มานะฮะ เนี่ยผมถ่ายแบบ portrait มาเนาะมันก็ เนี่ยรถมันก็จะเอียงมาอย่างนี้ครับวิธีการเอารูปออกมานะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้ download image นะครับปึ๊บนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราก็แค่คลิกขวาแล้วก็กด save ไปเลยนะครับ save เสร็จปุ๊บมันจะได้รูปมาหน้าตาอย่างนี้ครับ อ่ะถ้ามันยังไม่เอียงให้เราเราก็มาหมุนตัวเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะในเว็บอะเป็นอย่างนี้เนาะเราให้มาหมุนด้านบนนี่ครับ หมุนจนกว่าจะเป็นแนวตั้งตามที่เราต้องการนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโหมดถ่ายรูปนี้ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามมาตลอดนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตหน้ามีอะไรอีก เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับ สวัสดีครับ